ขึ้นได้ เห็นไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ วันนี้เนี่ยเราจะประคองไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าความเชื่อนี้ไว้ได้เนี่ย มันต้องใช้สมาธิ มันต้องใช้สมาธินะวอกแวกไม่ได้ นะครับ ตอนที่ผมทำเอ็มสตาร์เนี่ยตั้งแต่เดือนแรกนะครับจนกระทั่งผมเป็นมนุษย์เงินล้านจนกระทั่งผมทะลุไปสองล้านเนี่ย ผมไม่ดูทีวีนะครับไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงไม่อ่านหนังสือพิมพ์ นะครับไม่ทำอะไรเลยนอกจากเอ็มสตาร์ คือไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับเป็นเวลาประมาณน่าจะประมาณ สามปีอะประมาณสามปีนะ ไม่ทำอะไรเลยนะ นะครับทำเอ็มสตาร์อย่างเดียวนี่แหละ ทุกๆวันเนี่ย พอลืมตาขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้แล้วเราจะรู้แล้วว่าเดี๋ยวไปเจอคนนั้น คนนี้ติดติดปัญหาเรื่องนี้อยู่ต้องไปเคลียร์ ต้องไปเคลียร์ไปเคลียร์จุดนี้เคลียร์จุดนี้เสร็จไปหาจุดนั้นต่อ จุดนี้มีผล จุดจุดนี้มีผลกับจุดนี้ ถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้ตรงนี้จะขึ้นได้จะมีคน moving up เดือนนี้จะมีคนนี้เป็น Ruby Star เดือนนี้จะมีคนนี้เป็น Ruby Star เดือนนี้จะมีคนนี้เป็น Platinum พอลืมตาขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้แล้วเราจะรู้แล้วว่าวันนี้เราจะไปหาใคร นะครับแล้วถ้าเกิดไปจุดนี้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  แต่แรงเบี่ยงไม่พอเดี๋ยวเราต้องสปอนเซอร์เพิ่มเดี๋ยวเราต้องไปหาสปอนเซอร์เพิ่มเพิ่มแรงเบี่ยงเข้าไป อะไรอย่างเงี้ย ทำอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่คิดอย่างอื่นเลยนะ ทั้งวันทั้งคืนทุกวินาทีทุกเวลาหายใจเข้าเอ็มสตาร์หายใจออกเอ็มสตาร์เข้าเอ็มสตาร์ออกเอ็มสตาร์แบบเนี้ย ติดต่อกันเป็นเวลาสามปี คือเราเราต้องมีสมาธิแบบนี้จริงถ้าเกิดเรามีสมาธิแบบเนี้ย พลังความคิด พลังการลงมือทำนะครับพลังความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวพอมันหลอมรวมเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวแล้วเนี่ย พลังมันมหาศาลมาก พลังมันมหาศาลมาก ไม่เคยมีใครนะครับที่ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีครึ่งแล้วมีรายได้เป็นล้านครับ ปกติแล้วคนที่ทำเครือข่ายส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาเป็นสิบกว่าปีขึ้นไปถึงจะสามารถมีรายได้เป็นล้านได้ นะครับ คือมันผมกำลังจะบอกว่ามันต้องมันต้องมีสมาธิจริงๆนะครับ ทีนี้เราจะมีสมาธิแบบนั้นได้ไงเราต้องปล่อยวางให้ได้เยอะที่สุด จัดการตัวเองให้ได้นะครับจัดการเรื่องหน้าที่การงานจัดการเรื่องเอ่อทางบ้านครอบครัวสิ่งต่างๆเนี่ยพยายาม คือมันทิ้งไม่ได้หรอกถูกไหม จะไปทิ้งครอบครัวทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งทุกอย่างเนี่ยมันทิ้งไม่ได้หรอกถูกไหมแต่ แต่ปล่อยวางได้ไหมเขาเรียกว่าปล่อยวางออก ปล่อยวางออกไปใน จากความกังวลนะ จากจากความเดี๋ยวคิดถึงเดี๋ยวคิดถึงลูกเดี๋ยวคิดถึงบ้านเดี๋ยวคิดถึงหมาเดี๋ยวคิดถึงอะไรเงี้ย เออ เนี่ยคิดถึงงานตรงนู้นงานตรงนี้อะไรเงี้ยคือมันแวบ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 เนี่ยมันแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาอย่างเงี้ย เราเราสามารถจัดการกับไอ้ความคิดแบบนั้นได้ไหม ถ้าเราจัดการได้เราปล่อยวางได้ สติจะรวมเป็นหนึ่ง แล้วจะเกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิปั๊บเวลาที่เรามองภาพองค์กรเนี่ยเราจะเห็นชัด เราจะเห็นชัดว่าเราจะไปทำตรงไหน ทำตรงไหนกระตุ้นตรงไหน ไปต่อยอดตรงไหนไปสาวรายชื่อจากตรงไหน เราจะเห็นทุกอย่างชัดทั้งหมด มันชัดเหมือนกับว่า เหมือนกับไม่ต้องใช้จอคอมพิวเตอร์ มันชัดเหมือนไม่ต้องใช้จอคอมพิวเตอร์มันมันชัดแบบที่เหมือนตาเห็นแบบเนี้ย อย่างเงี้ยครับ เนี่ยถ้าเกิดเราทำไปถึงขั้นนั้นน่ะก็ไม่ยากหรอกหลักล้านน่ะ ร้อยล้านเนี่ยง่ายมากนะครับไม่ได้ใช้อะไรมากมาย เนี่ยมันมีแค่นี้ นะครับ <laughs> เอา จริงๆมีแค่นี้แหละจริงๆแต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ความเชื่อไม่ถึง สมาธิไม่ดี สติไม่พอปล่อยวางไม่เป็นคิดนู่นคิดนี่เต็มไปหมดความกลัวสูงเกินไปกลัวมันจะอย่างนั้นกลัวมันอย่างนี้กลัวนู่นกลัวนั่นมันจะได้เหรอมันจะดีเหรอถ้ามันไม่ถึงล่ะแล้วมันจะสำเร็จไหมแล้วถ้ามันไม่สำเร็จล่ะแล้วมันจะโอ้โห แค่คิดก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สมองไม่ว่างเลย ความว่างไม่เกิดขึ้นในหัวเลย พลังไม่มีเลยพลังความคิดพลังการจดจ่อไม่เกิดขึ้นในหัวเลย
โอ้ยอยากไปทำงาน
นะครับมีแต่ความกังวลอยู่ตลอดเวลา นะ แล้วก็ทีนี้พอพอทุกอย่างเนี่ยเราเราได้หมดแล้วนะ เรามีความเชื่อแล้ว เรามีพันธสัญญาแล้วเราลงมือทำทำตามแผนทุกสิ่งทุกอย่าง นี้เวลาทำตามแผนเนี่ย เราจะขึ้นได้ยังไง นะครับ เราจะขึ้นได้ยังไงก็ เราก็ลองดูสมมุติว่าเราจะเป็น Platinum Star อ่าจะเป็น Platinum Star ฝั่งละห้าหมื่น นะครับถามว่าเราจะเป็น Platinum Star ได้เราต้องมีใคร เราต้องมี Gold เนาะ ต้องมี Gold Star ฝั่งละสามหมื่นก็รวมกันเป็นหกหมื่นละแต่ถ้าเกิดไม่มี Gold เราน่าจะมีอะไร เราน่าน่าจะมีสัก Silver ก็ได้อ่ะสอง Silver ก็ได้ อ่ะสอง Silver แบบเนี้ย นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดไม่มี Silver เราน่าจะมีอะไร
บอล
เราก็มี
บอลสี่
มีบอลสักสี่บอล อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้แล้วเราจะหาสี่บอลมาจากไหน เราจะหาสี่บอลมาจากไหนเราก็ลองวาด ลองวาดองค์กรซ้ายองค์กรขวาเราออกมานะเวลาวาดออกมาเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกคือมันไม่ได้เรียงแบบนี้หรอกเวลาวาดออกมามันก็จะเป็นไงครับ แหว่งตรงนั้นแหว่งตรงนี้ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มาอย่างเงี้ยเวลาวาดออกมา มันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ แล้วแล้วเราจะโฟกัสใครล่ะที่บอลสี่บอลเนี่ย นะครับ ก็คือให้เรามองว่าใครที่มีสามข้อ ข้อหนึ่งคือใครที่มีแรงบันดาลใจ นะครับ แรงบันดาลใจ ข้อสองคือใครที่เข้าเรียน ข้อสามก็คือใครที่ action ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอคือมีการลงมือทำเรื่อยๆอ่ะเรามองไปเราก็เห็นนะเขาลงมือทำอย่างเงี้ยครับใครที่มีสามข้อนี้การดอกจันไว้ ใส่ดอกจันไว้
โทรออก
เนี่ยใส่ดอกจันไว้ เห็นไหมครับ พอใส่ดอกจันเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยลงไปในจุดที่มีดอกจันนั่นแหละ แต่หลายๆครั้งมันเป็นยังไงหลายๆครั้งก็คือว่า เราอยากจะให้คนนี้ขึ้น เราเราอยากจะให้คนนี้ขึ้นแต่ดอกจันอยู่ตรงนี้นะ ดอกจันอยู่ตรงนี้แต่เราจะเอาคนนี้ขึ้น อะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็พยายามพยายามทำพยายามทำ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 พอถึงช่วงโค้งสุดท้ายปั๊บ เอาไว้เดือนหน้าดีกว่า เห็นไหมอันนี้เอาไว้เดือนหน้าดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าเขายังขาดสามข้อนี้ไง
ใช่
คือเขาเขายังไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรเขายังไม่มีแรงบันดาลใจว่าจะทำไปเพื่อใครทำไปเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อ เอ่อเพื่อ downline เพื่ออะไรต่างเงี้ยนะครับคือแรงบันดาลใจคืออะไร เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ยังไม่มี แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าเรียนด้วย นะครับไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ได้ค่อยเข้าใจอะไรรู้ว่า น้ำมันรำข้าวมีสองร้อยห้าสิบแต้ม อ่ารู้ว่าแต่ละตัวนี้หกสิบแต้มนั่นสามสิบแต้มรู้แค่ว่าจับแต้มมารวมกันแล้วก็จะคือจะมีตำแหน่งอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยได้เข้าเรียน เป็นไงครับทำงานยากไหม ทำงานยาก นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ action อย่างเงี้ย action บ้างไม่ action บ้างอะไรเงี้ยคือเขาพอเขาไม่มีไม่มีสามข้อแต่ว่าเราจะเอาคนนี้ขึ้นให้ได้เลยอ่ะ เอาขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ทุ่มสุดชีวิตเลยนะเอาขึ้นได้ไหม ทำมันทั้งวันทั้งคืนเลยนะเอาขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เอาขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ยอมขึ้น ยิ่งทุ่มลงไปเท่าไหร่ยิ่งทำมากเท่าไหร่เขาบอกว่าจะมากดดันหนูทำไม คือหนูไม่รีบ คือหนูไม่รีบอะไม่ไม่ต้องไม่ต้องนี่ก็ได้รู้อยู่ว่าอยากให้ประสบความสำเร็จเข้าใจหวังดี เข้าใจว่าอยากอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ว่าหนูไม่รีบ ไม่เป็นไร เอาไว้เดือนหน้าได้ เออ เข้าใจไหมคือเนี่ยเนี่ยอาการเนี้ยคือแบบเราเราก็อยากจะทุ่มลงไปเราก็อยากจะเต็มที่ลงไปแต่เขาไม่เอาอ่ะ เออมันมีไม่ครบสามข้อไง เออเนี่ยคือมันต้องทำกับตรงจุดที่มันมีครบสามข้อ เห็นไหมครับ แล้วแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่พอล่ะไอ้จุดที่มีสามข้อเนี่ยมันมีแค่สามจุดแต่เราต้องการสี่จุดอย่างเงี้ยเราทำไงครับ ทำไง หาเพิ่มสปอนเซอร์เพิ่มหรือไม่ก็สาวรายชื่อเพิ่ม แล้วคิดว่ามันจะมีไหม
มี
คิดว่ามีไหมครับ
มี
จริงหรือเปล่า
จริง
เชื่อจริงๆไหมว่ามี
จริง
อ่านะ เดี๋ยวผมจะ ลองเชิญใครสักคนนะที่ ที่เขา